ผลไม้ตัวนี้มันชื่อว่าม่อนไข่ หรือเซียนท้อนะครับ เนื้อข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง แล้วก็มีรสชาติคล้ายๆละมุดกับฟักทองรวมกันนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะครับ กลุ่มเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินบี วิตามินเอ ซึ่งมีประโยชน์มากๆ เราจะเทสการต้านอนุมูลอิสระของม่อนไข่ โดยการใส่เบตาดีนประจุบวกลงไปในน้ำ แล้วก็เอาตัวยางม่อนไข่สักหน่อยหนึ่ง ลงไป เราจะดูการต้านอนุมูลอิสระของม่อนไข่ น้ำใสเลยนะครับ เบตาดีนหายไปเลย แต่ม่อนไข่ยังกองอยู่ข้างล่าง ชัดเจนว่าน้ำใสครับ สุดยอด ผลไม้ต้านอนุมูลอิสระแบบพื้นบ้าน มีประโยชน์มากครับ ไปหากินกัน